นี่จำมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเขาบอกว่า อากาศหนาวหิมะตกแบบเนี้ยคือคุณน่ะจะมาใช้เวลากับการบ่นแบบนี้ทำไม ถ้าหนาวหิมะตก คุณก็ออกไปใช้ชีวิตกับหิมะ แล้วถ้าหน้าร้อนเนี่ยคุณบางคนก็จะบ่นเฮ้ยร้อนตับแตกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาก็บอกว่าถ้าหน้าร้อนอ่ะคุณก็ออกไปสิคุณออกไปเล่นทำกิจกรรมเกี่ยวกับหน้าร้อน อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้มาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะก็อย่างที่สัญญาเอาไว้นะคะว่าถ้าอากาศดีนะคะมี่จะพาเพื่อนๆมาคุยกันนอกบ้านเนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงเนาะซึ่งวันนี้มี่จะบอกเพื่อนๆว่ามันอยู่ที่ลบสี่ดีกรีแล้วมีแดดแรงขนาดนี้ ซึ่งทำให้มี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ออกมาไม่ได้แล้วนะ วันนี้มี่จะพาเพื่อนๆมาคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย เราจะรับมือกับอากาศสี่ฤดูเนี่ย เราจะรับมือยังไง เราจะต้องรับมือในเรื่องเกี่ยวกับอากาศในการแต่งตัว หรือว่าเราจะต้องซื้อเสื้อผ้ายังไง มีหลายๆคนอะนะคะที่ส่งข้อความ คือมี่เนี่ยจะมีเพจของมี่ใช่ไหมก็จะมีหลายๆคนที่ส่งข้อความมาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับว่า จะต้องเริ่มต้นการทำ พี อาร์ ยังไง จะต้องเริ่มต้นในการที่จะเตรียมเอกสารในการจดทะเบียนหรืออะไรต่างๆนานาหนึ่งในนั้นที่เขาถามกันมาบ่อยๆเลยก็คือในเรื่องเกี่ยวกับว่า พี่มี่คะ หนูอะตอนนี้ได้ พี อาร์ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังเตรียมของที่จะเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดา แต่หนูอยากรู้ว่าหนูจะมาในช่วงนั้นช่วงเนี้ย หนูจะต้องแต่งตัวยังไง หนูจะต้องซื้อเสื้อผ้าจากเมืองไทยมาเลยไหม หรือว่าเสื้อกันหนาวเราจะต้องใช้อะไรยังไงแบบไหน อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งมี่เนี่ยที่มี่ตอบได้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่ามี่เก่งนะ แต่การที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยมี่ใช้ชีวิตอยู่ที่ปีนี้ก็เข้าปีที่สิบห้าแล้ว ดังนั้นมี่ก็คิดว่ามี่ก็มีประสบการณ์หรือว่า มีสิ่งหลายๆอย่างที่มี่คิดว่ามี่สามารถที่จะแชร์ได้ ดังนั้นมี่ก็เลยอยากจะเอามาบอกต่อ ซึ่งสามารถถ้าสามารถที่จะช่วยหลายๆคนได้มี่ก็อยากจะช่วยเนาะ สำหรับคนที่ถามมี่ที่อยู่เมืองไทยอะนะคะว่าเนี่ยเวลาถ้าจะมาอยู่ที่เนี่ยเราจะต้องซื้อเสื้อกันหนาวที่เมืองไทยมาเลยไหม หรือว่าจะต้องซื้อรองเท้าบูทที่ไทยมาเลยไหม ซึ่งมี่จะบอกให้ฟังอะนะคะว่า จริงๆแล้วนะคะมี่แนะนำนะว่าให้มาซื้อที่แคนาดา ตอนที่เดินทางมาถ้าเรามาในช่วงหน้าหนาว สมมุตินะว่าจะต้องมาอยู่แล้ว หรือว่าจะมาด้วย พี อาร์ มารอ พี อาร์ ที่นี่หรือว่าได้ พี อาร์ มาแล้วก็ตาม มี่แนะนำว่าให้ซื้อมาสักตัวเดียว ตัวเดียวก็พอรองเท้าก็ซื้อเอาแค่ แค่ใส่มาพอที่แคนาดานะคะ เวลาที่เขาเนี่ยช่วงที่มันหนาวแบบเนี้ยเสื้อกันหนาวราคาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมหรือว่าจะเป็นอ่าอ่า เป็นเสื้อกันหนาวราคาไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันหมดช่วงหน้าหนาวเนี่ยราคามันลดลดมากบางที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากได้แบรนด์ดังๆ หรือแบบว่าเนื้อผ้าดีๆ ลบ สี่สิบ ลบ ห้าสิบ ที่มันคุ้มค่านะ มี่แนะนำว่าให้มาซื้อที่แคนาดานะคะ แล้วก็ให้ซื้อหลังจากที่มันใกล้จะหมดหน้าหนาว ทุกๆฤดูของที่แคนาดาเนี่ย แต่ละไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวช่วงซัมเมอร์หรือช่วง autumn หรือช่วงอ่ะสปริงอะไรต่างๆนานาทุกสิ่งอย่างมี่บอกเลยว่าปลายของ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 อ่าฤดูนั้นเนี่ยเขาจะลดราคา ดังนั้นมี่อยากให้มาซื้อที่นี่ อยากได้อะไรมาซื้อที่นี่ แต่ทีเนี้ยจะพูดให้ฟังในกรณีที่มันก็จะมีน้องอะนะคะที่ส่งข้อความมาสอบถามในเรื่องเกี่ยวกับ เสื้อกันหนาวของพี่มี่รองเท้าบูทของพี่มี่ พี่มี่จะบอกว่าถ้าหลาย ๆ คนติดตามช่องของพี่มี่ก็จะรู้มี่พี่มี่เป็นคนที่ชอบแต่งตัว เป็นคนที่คือซื้อทุกอย่างเป็นแฟชั่นไปหมด แต่จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่พี่มี่ซื้อเสื้อกันหนาวเนี่ย อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้พี่มี่เชื่อว่าไม่มีใครมีเสื้อกันหนาวแบบนี้ แน่นอน พี่มี่จะบอกว่าเวลาเราจะซื้อเสื้อกันหนาวเนี่ย พี่มี่อย่างที่มี่เกริ่นไปนะว่าให้ซื้อที่มันลบสี่สิบหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่หลายๆคนก็จะมองดูว่าแล้วทำไมเห็นพี่มี่มีเสื้อกันหนาวที่มันเป็นแฟชั่นชนิดที่บางทีมันก็ไม่ได้กันหนาวกันอะไร แล้วจะเล่าให้ฟังอะนะคะว่า ตัวพี่มี่เนี่ยเป็นคนที่เราเป็นสายโซเชียลไง เป็นสาวโซเชียล ดังนั้นพี่มี่เป็นคนที่มีคอนเทนต์ในการที่จะต้องทำคลิป การถ่ายภาพ การเก็บภาพอะไรแบบนี้ ดังนั้นพี่มี่ก็จะมี prop prop ของพี่มี่ก็คือเสื้อกันหนาว รองเท้า บางคนถามว่าเสื้อกันหนาวแบบเนี้ย เออ มันจะกันหนาวได้แค่ไหน มันกันไม่ได้นะ มี่ถึงบอกไงว่าเวลาซื้อเสื้อกันหนาวให้แยก ท่านลบสี่สิบแบบนี้ให้ซื้อจริงๆจังๆสักตัวสองตัว อัน อันนี้ได้ใช้แน่นอน คุณได้ใช้แน่นอน แต่อีที่มันเป็นแฟชั่นเนี่ย อย่าไปซื้อเยอะเลยค่ะ พี่มี่บอกเลยว่าใช้งานไม่ได้จริง ส่วนรองเท้าบูท หลายคนถามมาว่า พี่มี่คะ หนูเห็นพี่มี่ใส่รองเท้าบูทคู่นั้นที่มี่จะมีอย่างที่เห็นรองเท้าพี่มี่รองเท้าบูทสูงๆอ่ะ พี่มี่เยอะมาก มีแบบเป็นยีน เป็นสีแดง เป็นสียีน เป็นสี คือมีทุกสี เอาเป็นว่าแบบนั้น สีดำสีอะไร ซึ่งเป็นบูทสูงขนาดเนี้ย หลายๆคนก็ถามพี่มี่ซื้อที่ไหน หนูอยากได้แบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะ พี่มี่จะพูดให้ฟังนะว่า การที่มีรองเท้าแบบเนี้ยนะ มันก็จะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่าพี่มี่มีพวกเนี้ยนะ ถามว่าได้ใช้จริงไหม มันแทบจะใช้งานไม่ได้จริงนะคะ มันใช้งานไม่ได้จริง หมายความว่ามันสามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้แหละ เดินได้ แต่คนในต่างประเทศนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยมี่บอกเลยว่า เขาจะไม่มาใส่รองเท้าพวกเนี้ยเดิน คือเขาเดินกันเยอะมากอะ เขาเดินกันเยอะมาก ยกตัวอย่างสมมุติอะ ถ้าเราไม่ใช่เป็นสายเดินเหมือน เหมือนพวกฝรั่งทั่วไปที่เขาเดินเดินเดินกัน เราจำเป็นต้องไปเดินที่ห้างใช่ไหม เราไปเดินที่ห้างกัน เดินที่ห้างก็นานนะ คือขึ้นลงกว่าจะขึ้นหลายชั้นกว่าจะครบเนี่ยรองเท้าบูทที่เราใส่สูงๆรองเท้าส้นสูงๆเข็มส้นเข็มอะไรแบบเนี้ย มันใช้งานไม่ได้จริง มันเหนื่อย มันเมื่อย มันเมื่อยมากแล้วเราถามว่า มันก็ได้ความสวยเราดูสง่าดูดีดูไปหมด ดูไปหมด ดูสวยไปหมดเลย แต่มันใช้งานไม่ได้จริง แต่ถามว่ามันใช้งานได้จริงไหมในช่วงที่มันเป็นหน้าหนาวแบบนี้ ใช้งานไม่ได้จริงอย่างอย่างออกมาแบบนี้เราออกมามันมีแดดมีอะไรก็ยังสามารถได้ แต่ถ้าโดยรวมแล้วที่ต่างประเทศที่แคนาดาเนี่ย มันอากาศหนาวจริงๆลบสามสิบลบยี่สิบลบ คือตั้งแต่ลบยี่สิบยาวไปจนถึงลบสี่สิบห้าสิบมันมีลมด้วยแล้วแหละคุณแต่งตัวแบบสวยๆไม่ได้อะเอาเป็นว่าแบบนี้ ถ้าจะซื้อนะ อันนี้พี่มี่แนะนำในกรณีที่พี่มี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มายาวนานถึงสิบห้าปี พี่มี่อยากจะบอกว่าซื้อได้ค่ะ ซื้อที่มันเป็นแฟชั่นซื้อได้ รองเท้าถ้าจะซื้อแบบสูงๆนะ เอาสูงๆแบบนี้มีเข็มอะไรแบบนี้นะ ให้ซื้อสีดำไป เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสีดำเข้าได้กับทุกชุด แล้วก็จะได้ไม่ต้องซื้อหลายอย่าง คือมันเข้าได้กับทุกชุดเลยอะนะคะ แต่ถ้าหลายๆคนคิดว่ามาถึงที่นี่ก็ฉันมีตังค์อะฉันมีตังค์สามีฉันมีตังค์จะซื้อไม่ว่าเลยอะนะคะ แต่หมายความว่าความเป็นจริงอะที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย มันได้ใช้น้อยมากๆในการที่จะซื้อเสื้อกันหนาวที่มันแบบว่าสวย แต่มันไม่สามารถที่จะดูแลหมายถึงว่าใช้ชีวิตจริงๆอะอยู่ได้ ส่วนอีกอันนึงอะนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ อ่าสี่ฤดูที่พี่มี่พูดไว้อะนะคะว่าสี่ฤดูของการที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ชีวิตเรามีความสุขที่นี่ได้ โดยที่เหมือนกับว่าทุกคนมองว่าเวลาเดินทางมาอย่างที่บอกไปว่าทุกคนจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้น เพราะว่าเราไม่เคยเห็นในต่างประเทศมาก่อนว่าความเป็นจริงมันคืออะไร แต่ถ้าเดินทางมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยทุกคนก็จะเรื่องแรกก็เลยคือเรื่องหนาว อยู่แรกๆอ่ะเดือนปีแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายังตื่นเต้นอยู่ แต่พอผ่านไปเนี่ยความจริงชีวิตจริงอ่ะมันเกิดแล้วก็คือหมายความว่ามันหนาวจริงๆ แล้วทีเนี้ยตัวเราเนี่ยจะปรับตัวยังไง พี่มี่ให้คำแนะนำนิดนึงอะนะคะ พี่มี่ไปฟังมา คือจริงๆเรื่องนี้เป็นอะไรที่มี่ไปฟังจากใครรู้ไหมเป็นเป็นพี่สะใภ้ของสามีพี่มี่ เขาเป็น เขาเป็นอ่าเป็นหัวหน้าหัวหน้าพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเคยไปพิมพ์อยู่อันนึงแล้วพี่มี่ไปอ่านเจอ ก็คือพี่มี่เอามาใช้อยู่ทุกวันนี้เลยนะเขาบอกว่า พอดีมันมีคนน่ะนะคะไปไปโพสต์อะนะคะว่าเนี่ย อากาศหนาวมากเลยเนี่ยดูสิลบขนาดนี้เนี่ยเบื่อแล้วก็แบบคือสบถออกมาว่ามันชีวิตฉันทำไมจะต้องมาอยู่แคนาดาแบบนี้นี่หมายถึงฝรั่งบ่นนะทีนี้บ่นไปว่าดูซิจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะหิมะตกหนักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบ่นบ่นไป ซึ่งพี่คนนี้นะคะเป็นคนมาคอมเมนต์ตอบมี่จำมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเขาบอกว่า อากาศหนาวหิมะตกแบบเนี้ยคือคุณน่ะจะมาใช้เวลากับการบ่นแบบนี้ทำไม ถ้าหนาวหิมะตกคุณก็ออกไปใช้ชีวิตกับหิมะยกตัวอย่างเช่นหิมะตก คุณก็ออกไปเล่นอ่ะกับหิมะหรือว่าทำอ่ะปั้น snowman หรืออะไรต่างๆนะหรือคุณออกไปเล่นอ่ะปาแตงอ่าเขาเรียกอะไรภาษาไทยอ่ะอ่า ice skate อ่าภาษาอังกฤษเนาะ ice skate นะนะคะหรือว่าคุณอาจจะออกไป อ่าไปเล่นอะไรที่เป็นเป็นสกีเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับกิจกรรมของของหน้าหนาว คุณก็ออกไปทำแบบนั้นสิ คุณจะมาบ่นทำไม แล้วถ้าหน้าร้อนเนี่ย คุณบางคนก็จะมาบ่นเฮ้ยร้อนตับแตกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น ทุกคนบ่นทุกๆสิ่งอย่าง เขาก็บอกว่าถ้าหน้าร้อนอ่ะ คุณก็ออกไปสิ คุณออกไปเล่นทำกิจกรรมเกี่ยวกับหน้าร้อน ยกตัวอย่างว่ายน้ำยกตัวอย่างทำปลูกผักหรือสิ่งอย่างที่มัน outdoor ดังนั้นทุกอย่างมันสามารถใช้ได้จริง ซึ่งมี่ฟังดูแล้วเฮ้ยจริงอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ทุกคนจะบ่นไปเพื่ออะไร เพราะว่าจริง ๆ มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นนะคะมี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่มี่รู้สึกว่าฟังแล้วเฮ้ยมันใช่ แล้วมันเป็นอะไรที่มันสามารถที่จะมาทำให้คือคิดเป็น positive ได้อะว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอะเฮ้ยเราสามารถร่วมกิจกรรมในช่วงทุกๆฤดูได้ โดยที่เราจะมาบ่นแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไงดังนั้นมี่ก็เลยเอาคำนี้นะคะ เก็บเอามาใช้กับตัวเราเอง ดังนั้นวันนี้มี่ก็เลยอยากจะมาแชร์บอกกับทุกคนน่ะนะคะว่าเออเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ทุกสิ่งอย่างมันก็จะไม่มีอะไรที่มันแบบตอบโจทย์เราได้ทุกอย่าง ดังนั้นเราควรที่จะปรับตัวนะคะ ว่าให้เราอะสามารถที่จะใช้ชีวิตในช่วงทุกๆฤดูได้อะนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันลำบากอะไรแบบนี้เนาะแล้วอีกอันนึงอะนะคะ ก่อนจะทิ้งท้ายไปพี่มี่ขอบอกนิดนึงก่อนนะคะว่า พี่มี่เคยพูดหลาย ๆ คลิปวิดีโอนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับว่าน้อง ๆ ที่กำลังจะเดินทางมาอยู่ที่นี่นะคะ การที่เดินทางมาที่เนี่ยเราอะจะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับว่า คือเราอะจะจะมองแต่คือเราเห็นในแต่ YouTube เราเห็นแต่ในภาพของความสวยงามในเรื่องเกี่ยวกับเราอาจจะไปดูเมียฝรั่งที่เขาอะได้สามีที่แบบรวยมากโดยที่แบบไม่ต้องทำงานหรือว่าอาจจะดี perfect ทุกสิ่งอย่างดีหมด แต่พอเราได้ก้าวมาอยู่ที่นี่จริง ๆ เนี่ย เฮ้ยมันบางทีอะตัวเขาเองอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วก็ทีเนี้ยพอมันไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ เราจำเป็นจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ตัวเราอะสามารถที่จะเดินไปได้ อย่างที่มิพี่มี่เคยเคยมีน้องหลาย ๆ คนที่มาปรึกษานะคะว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้มันสิ่งที่พี่มี่แนะนำหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็คืออยากจะให้ การที่เราตื่นเต้นกับหิมะเนี่ยนะ <laughs> อย่างที่บอกว่าตื่นเต้นไปเป็นปีเลยมัวแต่ถ่ายรูปแล้วก็มาอยู่ที่เนี่ยส่วนใหญ่สาวไทยเวลามาอยู่ที่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นไปหมดอ่าสิ่งเดียวที่ออกไปก็คือ อย่างที่บอกไปถ่ายรูปอ่าถ่ายภาพเก็บอ่าหิมะ ออกไปช้อปปิ้งออกไปอ่าถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปถ่ายภาพ แล้วก็ลงในโซเชียลให้คนที่เมืองไทยอ่ะคนเบื้องหลังดูว่าเรามีชีวิตที่ดี มีความสุขสบายอยู่ที่นี่ สิ่งที่อยากจะให้โฟกัสเนี่ยก็คือ ถ้าคุณน่ะนะคะ อยู่ที่นี่ไปแล้วเนี่ย แล้วทีเนี้ยคุณน่ะกำลังรอ พี อาร์ สมมุติว่ายังไม่ได้ พี อาร์ มันก็ไปเรียนภาษาไม่ได้ พอไปเรียนภาษาไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำอะไร ทีนี้พอก็เลยกลายเป็นว่ากำลังมองหาช่องทางโดยการที่เริ่มอยากจะแบบออกไปหาเพื่อนหรือว่าไปหาพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อจะไปหา คนไทยด้วยกัน ซึ่งจริงๆถามว่าดีไหมมันมีพวกมีเพื่อนมันก็ดีแต่หมายความว่าพี่มี่อยากจะให้โฟกัสว่าสมมุติถ้ายังไม่ได้ พี อาร์ เนี่ยถ้ายังไปเรียนภาษาไม่ได้ให้ตั้งใจเรียนที่บ้านหรือพยายามทำอะไรให้กับชีวิตดีขึ้นอย่าพยายามออกนอกลู่นอกทางเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกแหละว่ามันเหงาพอมันเหงาก็พยายามหาพรรคหาพวกหาเพื่อนยิ่งมากคนพี่มี่บอกเลยนะว่ามันมากความดังนั้นอยากจะให้โฟกัสที่ตัวเราเองสมมุติหลังจากที่คุณน่ะนะคะได้ พี อาร์ แล้วไปตั้งใจเรียนซะตั้งใจเรียนหลังจากนั้นเรียนจนเราพูดภาษาได้พี่มี่บอกเลยนะว่าภาษาที่ต่างประเทศสำคัญมากการที่ได้ภาษาแล้วเนี่ยทุกอย่างอะนะคะจะง่ายง่ายทุกอย่างเลยไม่ว่าจะไปเกี่ยวกับเรียนสอนขับรถหรือว่าคุณจะสอบใบขับขี่หรือต่างๆต่างๆนานาในการใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาเนี่ยทุกอย่างสำคัญมากเดี๋ยววันหน้านะคะถ้าพี่มี่มีโอกาสมีเวลานะคะพี่มี่จะชวนเพื่อนๆมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ จริงๆเคยทำคลิปไปแล้วนะคะแต่อยากจะมาพูดให้ฟังอีกรอบเพราะว่าคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยพี่มี่ทำมาน่าจะแบบ แปดเก้า ปีมันก็เป็นคลิปที่นานแล้วตอนนั้นมันเป็นอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้ชีวิตจริงที่นี่ดังนั้นเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดแต่ตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราสะสมเรารู้ทุกสิ่งอย่างมามันมีอะไรเพิ่มเติมที่เราไม่เคยได้เจอดังนั้นเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีในเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยอยู่ที่นี่จริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องปรับปรุงตัวยังไงทำตัวยังไงเพื่อให้ตัวเองอ่ะอยู่ที่นี่ได้อย่างแบบ มีเส้นชัยอะนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราก็แค่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ต่างประเทศสวยๆไปอะไรอย่างเงี้ยการที่สวยๆเนี่ยมันคำว่าสวยเนี่ยมันก็อาจจะ คือเราอยากให้มันมีคุณค่าไปด้วยอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นวันนี้นะคะก็เอาเรื่องนี้มาแชร์ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรเนาะยังไงก็ถ้าสงสัยคำถามไหนอะไรอยากจะสอบถามอะไรยังไงก็ส่งข้อความไปทิ้งไว้ที่เพจของพี่มี่ได้นะคะชื่อเพจ Emmy's Life in Canada เหมือนกันเนาะไปสอบถามได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็จะมีน้องๆหลายๆคนเดินทางมาเริ่มเดินทางกันมาเยอะแล้วมาอยู่ที่ควิเบกเยอะเลยทักทายมากันเยอะมากมายเลยดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายเนาะยังไงก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้พี่มี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ